เบิ่งกิ่งนี่ครับผม เบิ่งกิ่งนี่จนแบบกิ่งแทบหักเลยครับผม ดกมากนะครับผม เอามาต้มกินครับพี่น้อง ต้มกินเมล็ดแก่ผลแก่ของเขา ดอกของเขาต้นนี้ก็งามเลยนะครับผม เป็นความสวยงามของดอกถั่วแฮนะครับ นี่ครับ สวัสดีตอนเช้ากับบรรยากาศเย็นสบายครับพี่น้องครับ อยู่กับช่องวันวังชาแนลคือเก่าครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาแนะนำถั่วแฮนะครับ ถั่วแฮเกษตรพันธุ์ใหญ่นะครับผม เบิ่งครับพี่น้อง สังเกตลูกเขานะครับ ลูกใหญ่กว่าพันธุ์พันธุ์พื้นบ้านทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะครับก็ปลูกไว้หลายเลยนะครับ ปีนี้ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังแก่พร้อมที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์แล้วนะครับผม นี่ครับ เริ่มแก่แล้ว เริ่มจะเก็บเมล็ดพันธุ์ได้แล้วครับ ดกเลยครับผมตอนนี้ เบิ่งครับ จนกิ่งโหนมเลยครับ สำหรับประโยชน์ของถั่วแฮนะครับผม เดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งด้านในนำนะครับผม ประโยชน์ของถั่วแฮนี่นะครับก็สามารถเอาไปปลูกปรับสภาพดินได้นะครับผม ลักษณะรากของเขานะครับ จะเป็นปมตรึงไนโตรเจนนะครับ ตรึงไนโตรเจนดีอีกชนิดหนึ่งครับผม นี่ครับ เริ่มแก่แล้ว เริ่มแก่แล้ว แล้วก็เป็นต้นไม้ที่โตเร็วครับผม ให้ร่มเงาได้เร็วครับ ต้นนี้ปลูกกะยังบ่ถึงปีเลยนะครับ อายุยังไม่ถึงหนึ่งปีก็สูงท่วมหัวแล้วครับผม แล้วก็เป็นไม้ล้มลุกที่ตายยากพอสมควรครับผม การกำจัดกะกำจัดได้ง่ายครับผม เพราะว่าเป็นไม้เนื้ออ่อน เป็นต้นไม้เนื้ออ่อน สามารถถากถางฟันแล้วก็เอากิ่งไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับผม แล้วก็จะมีต้นผักก้านตงครับผม ก็เริ่มติดเมล็ด แล้วก็เริ่มสุกแล้วนะครับ ใครยังบ่เคยเห็นเมล็ดผักก้านตงกันนี่แหละครับ ผักก้านตงครับ ลักษณะคล้ายผักหวานบ้านนะครับผม สรรพคุณก็หลากหลายคือกันครับผม ทั้งถั่วแฮเกษตร และก็ผักก้านตงนะครับ ถั่วแฮนี่ครับ เมล็ดผักก้านตง นี่ครับพี่น้อง เริ่มมีเมล็ดพันธุ์แล้วนะครับผม เริ่มเก็บเมล็ดพันธุ์ได้แล้ว ก็เป็นผักสวนครัว รั้วกินได้ชนิดหนึ่งนะครับ เอาไปปลูกเป็นแนวรั้วแนวสวนได้นะครับผม ใครที่เฮ็ดสวนใหม่นะครับ กำลังคิดอยากจะทำสวนนะครับ ยังบ่รู้ว่าจะปลูกหยังก่อน ก็มีถั่วแฮแล้วก็ผักก้านตงครับผม ที่ผมก็อยากจะแนะนำครับผม พวกนี่แหละครับ ต้นแค ชะอมพวกนี้ครับผม ปลูกให้มันหลากหลายไว้ซะก่อนนะครับผม ปลูกเพื่อจัดสรรแบ่งโซนกันไปก่อนนะครับผม แล้วก็ค่อยมาหาต้นไม้ ไม้ผลมาลงนะครับผม พวกกล้วยนะครับผม ก็ปลูกไปไปซะก่อน เนี่ยครับ ผักกันตรงผม เริ่มติดเมล็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เก็บไปเฮ็ดเป็น เป็นแนวรั้วนะครับ ผักกันตรง เก็บเมล็ดไปเพาะ ปลูกเป็นแนวรั้ว ถั่วแฮก็เหมือนกันนะครับผม ก็จะได้เก็บเมล็ดพันธุ์ไว้นะครับ แล้วก็เอาไว้ปลูก เสริมบริเวณที่ยังแดดอยู่นะครับนี่ อย่างเช่นตรงนี้นะครับผม โซนนี้นะครับ ตอนกลางวันแดดค่อนข้างจัดนะครับ ผมก็จะเอาไว้ปลูกเป็นร่มเงาให้กับต้นไม้อื่นๆครับผม <coughs> การนำไปประกอบอาหารนะครับ กับประกอบอาหารได้หลากหลายครับ ถั่วแฮ นี่ครับ เป็นพันธุ์ใหญ่นะครับพี่น้อง ให้น้ำหนักดีนะครับ บ่รู้ว่าเขาซื้อขายกันจั่งใดนะครับ ยังบ่รู้ว่าตลาดนิยมหรือยังบ่นิยม แต่ว่าผมก็ปลูกไว้ก่อนครับผม เพราะว่าปลูกเพื่อไว้เป็นร่มเงาแล้วก็ปรับปรุงสภาพดิน แล้วก็เมล็ดแก่แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ จะเหมาะสำหรับคนที่มักกินถั่วต้มนะครับ เอาไปต้มกินก็ได้นะครับผม ต้มกินแกะกินเมล็ดมันนะครับผม รสชาติก็จะมันคล้ายกันกับถั่วต้มเลยนะครับ ถั่วดินต้ม รสชาติดีอยู่นะครับผม ต้มใส่เกลือจักหน่อยครับผม แล้วก็ลูกอ่อนฝักอ่อนนะครับ ฝักอ่อนๆนะครับ ก็กินกับป่นกับลาบ กินกับหยังก็ได้นะครับผม กินสดๆเลยก็ได้นะครับผม หรือจะเอาไปซุปก็ได้ครับ เบิ่งครับ แต่ละกิ่งแต่ละพวงนี่ดกเลยครับผม ก็ปลูกไว้ปรับปรุงสภาพดินครับผมพี่น้อง ส่วนการเป็นพี่เลี้ยงให้ผักหวานป่าก็ยังบ่โอเคครับผม ยังบ่ ยังใช้บ่ได้นะครับ <coughs> ถือว่าถั่วแฮนี่ยังใช้เป็นพี่เลี้ยงยังไม่ได้นะครับ แต่ว่าผมก็จะปลูกชะอมแล้วครับ แซมไว้ ปีนี้ก็ขอให้เขารอดไปก่อนนะครับ ผักหวานป่าครับ ดินก็ค่อนข้างแห้งนำล่ะครับผม ผมจะปลูกต้นไม้ที่ประหยัดน้ำนะครับ เอ่อ แล้วก็ข้อดีของถั่วแฮก็คือประหยัดน้ำนำนะครับผม ประหยัดน้ำ บ่ค่อยรดน้ำก็ติดหมากติดฝนติดผลดก เบิ่งครับบรรยากาศในสวนยามเช้า ช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับพี่น้องก็ดูแลสุขภาพกันนำนะครับผม สำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งไปปลูกนะครับก็แอด Line เข้ามาสอบถามได้นะครับเนี่ยครับเริ่มแก่แล้ว ผมก็จะขยายพันธุ์แล้วก็จะได้แบ่งปันให้คนที่สนใจไปปลูกกันต่อไปนะครับผมก็ลองสอบถามเข้ามาได้นะครับผมทาง Line นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้ง ไอ ดี Line ไว้ให้ในใต้คอมเมนต์นี้นะครับผม ในคอมเมนต์เลยนะครับ ถั่วแฮใหญ่และเมล็ดก้านตรงนะครับ เริ่มสุกแล้วครับนี่ครับ เริ่มแก่แล้ว แล้วก็เวลาเป็นดอกเนี่ยครับพี่น้องก็ ก็เป็นดอกงามเลยนะครับเนี่ย เบิ่งครับ เวลาเขาติดดอกนะครับ ก็สวยงามเลยนะครับ ออกดอกสีแดงนะครับ เบิ่งดอกถั่วแฮแล้วก็ ผลแก่ติดติดผลอายุประมาณหกเดือนนะครับก็ ติดผลตลอดตลอดเลยนะครับ ติดดอกติดผลตลอดให้ได้เก็บกินตลอดเนี่ยครับ มีทั้งฝักอ่อนฝักแก่ ครับ ฝักอ่อนๆ หกเดือน สูงท่วมหัวแล้วครับนี่ ติดหมากแล้ว แล้วก็หมากแก่ก็เริ่มหลายแล้วครับผม อาจจะค่อยๆทยอยเก็บแล้วก็เพาะขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับผม ผมจะปลูกให้เต็มสวนเลยนะครับ ถั่วแฮ เพราะว่าทดลองต้มกินแล้วนะครับ ต้ม ต้มผลแก่กินนะครับ เม็ด เม็ดเขาใหญ่เลยนะครับผม ต้มนั่งกินเล่นผิงไฟนี่แหละครับพี่น้อง ครับ ต้มผลแก่กินเล่น ครับผมเบิ่งกิ่งนี่ครับผม เบิ่งกิ่งนี่จนแบบ กิ่งแทบหักเลยครับผม ดกมากนะครับผม เอามาต้มกินครับพี่น้อง ต้มกินเมล็ดแก่ผลแก่ของเขา เนี่ยครับ แต่ละกิ่งดกๆทั้งนั้นเลยครับผม แล้วก็เริ่มแก่กันเบิดแล้วนะครับ เบิ่งต้นเดียวนะครับ ต้นเดียวเลย อยู่หน้าเถียง หน้าเถียงหน้าบ้านวัง ครับ เนี่ยเป็นดอกก็งามนะครับผม ครับ ก็เป็น พืชอีกอย่างหนึ่งที่แนะนำนะครับพี่น้อง ครับ แบบดกแบบดกชอบเลยมุมนี้ มักมุมนี้ครับผม ตอนนี้เริ่มแก่แล้วนะครับนี่ครับ ผลฝักแก่เริ่มแห้งแล้วนะครับผม ก็ เอาบรรยากาศตอนเช้ามาฝากเพียงเท่านี้ครับผมครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกกิจกรรมวันว่างครับผม มีความสุขกับการปลูก ต้นไม้นะครับ ให้โลกนี้นะครับ น่าอยู่ขึ้นนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ